สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อแลงจ้า มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูอาหาร
ผัดกะเพราปลาหมึก ปลาบึก
ผัดกะเพราปลาบึกจ้า ปลาใหญ่เนาะจ้า
หั่นเป็นตอนเป็นตอนพี่น้อง
หั่นเป็นตอนเป็นตอนน้อยๆ เนาะจ้า พอดี
พอดี พอดี เด้อ น้ำมันเดือดๆ
น้ำมัน ให้น้ำมันเดือดๆ เด้อจ้า
นี่เด้อจ้า น้ำมันเดือดๆ พี่น้อง น้ำมันเดือดซะก่อนเด้อพี่น้อง มันจั่งบ่ติดก้นจ้า เออ จะบ่ติดกระทะ เอาแบบโบราณนะพี่น้องเนาะ เตาถ่านจ้า ปลาเฮาลงพี่น้อง
ใช้เตาถ่านเตาฟืนเลยจ้ะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ เลย
เตาถ่านพี่น้อง เอาเตาถ่าน
เอาปลาลงจ้า บัดนี้น้ำมันเดือดแล้ว
ก็แซ่บพี่น้อง เพราะว่าลูกเพิ่นบ่กินนึ่ง
นึ่งก็แซ่บได้ปลามัน
มันแห้ง
เออ บ่มันแห้ง แต่ว่ามันเป็นปลาบึก มันเป็นปลาเนื้ออ่อน
เพิ่นมักผัดผักทอดๆ พี่น้อง เอาผัดกะเพราให้กินเลยซะเลย
แซ่บได้ผัด สุดก่อนก็ผัดจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่าย สุดก่อนก็แซ่บแซ่บ ออยซิมเบิ่ง ออยบ่ค่อยได้กินข้าวแลงดอกค่ะ คันมื้อใดบ่อยากอีหลี ออยซิมเบิ่ง ออยเป็นนักซิม
มันจะได้เด้อพี่น้อง เดือดๆ ซะก่อนจั่ง ให้มันอันเหลืองๆ ซะก่อนจั่งปิ้น บัดนี้มันจั่งบ่ติดหม้อ ทอดไปนี่จ้า
เดี๋ยวเฮาทอดให้มันเหลืองๆ เนาะจ้ะ เฮาจะสิปิดเอาอันขึ้นจากกระทะจ้า
ตำเครื่องแกงพี่น้อง ตำเครื่องแกงพี่น้อง ใส่บักพริกแห้งพี่น้อง ใส่บักพริกแห้งมันจะแดงดีพี่น้อง แดงงาม
พริกกระเทียมจ้ะ
พริกกระเทียมจ้า ทอดไปเฮาก็มาตำบักพริก
ตำให้ละเอียดละเอียดนะจ๊ะ แล้วแต่เฮาสิเอาเผ็ดส่ำใดจ้า แล้วแต่ความมักของเฮา อันนี้แม่ใส่ประมาณ 10 หน่วยอยู่ แหนมเบิ่งเป็นหน่วยละกากสากอยู่
<laughs> มันจะเผ็ดพี่น้อง มันจะส่วง คันไปกินบ่เผ็ดมันบ่ส่วงพี่น้อง
วิถีชีวิตแบบบ้านๆ สมัยก่อนนะจ๊ะ ใส่เตาถ่านเตาฟืน ไม้ก็เป็นไม้ยางของเฮาจ้า นี่ไม้ก็เป็นไม้ยางของเฮา ไม้ยาง ขี้ยางก็เป็นขี้ยาง เอามาดังไฟเลยจ้ะ ออยสิพาไปเบิ่ง นี่จ้ะ นี่ขี้ยาง เป็นลิ่ม ดึงออกจากลิ่มยางเลยจ้ะ เอามาดังไฟ ดังติดดีดีจ้ะ ออยว่าสิเอาไปขายอยู่ มันบ่ได้มีเวลาแพ็คไปขายจักเทื่อ ถุงละ 20 บาทเนาะจ้ะ แม่เพิ่นว่า เอื้อยผู้หนึ่งเพิ่นเอามาขาย ขายดีอยู่จ้ะ มันใส่ได้โดนพร้อมเด้ขี้ยาง
ไข่กระบอง
แม่น ไคกว่าใส่กระบองเบิดคราวเดียว กระบองติดดีคือกัน แต่ว่าความหมายมันใส่บ่ได้โดน
กระบอง 20 บาทได้น้อยเดียว
แม่น
แต่ว่าตัวนี้ 20 บาทหนึ่งสั่นใส่ได้จักค่อยเดือน
ตำให้ละเอียดเด้อจ้า บัดนี้
ก็ตำพริกไว้พี่น้อง ตำพริกไว้
แม่นจ้ะ พอดีมัน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนปลาสุกแล้วเนาะจ้ะ
ตัดไป
ตัดไปตอนปลาสุกแล้วจ้า
ปลาทอดกรอบแล้วจ้า ตอนยายสิผัดให้เบิ่ง เอาบักพริกลงแล้วจ้า
ปลาเฮาสุกแล้วจ้า นี่ ขั่วพริกเลยจ้ะ อันดับต่อมาปลาสุกเรียบร้อยก็เอาบักพริกลงเลยจ้า นี่ปลาเฮา จะแซ่บบ่จ้า เบิ่งนี่ แบบเหลืองแบบงามเลยจ้า
ลงเลยพี่น้อง เออ
เหลืองไปจะแซ่บแฮง แม่บ่น้ำมาใส่
ถ่ายคลิปยูทูบ
ถ่ายคลิปหยังก็ซอไปแล้ว ห่วย เอาน้ำใส่จ้าบัดนี้ แม่ก็ใส่หลายแท้
ล้มระบบปกครองทั้งหมด
ซอสหอยจ้า มาหั่นน้ำปลาต่อไปด้วย ต่อด้วยซอสหอย มาปรุงเลยจ้า
มีผู้ก็บ่เป็นหยัง
น้ำปลา ต่อด้วยน้ำปลาจ้า แล้วแต่เฮาจะ <coughs> สิปรุงเนาะจ้ะ ไผมักหวานก็ใส่หวาน ไผมักเผ็ดก็เผ็ด ใส่กะเพราแม่
เอาเก็บมาใส่ แกงว่าเป็นแขนพี่น้อง เอาน้ำใส่จักหน่อยอีก <coughs> พอดีบาด ใส่แล้วสิปรุงเลยบาด น้ำตาลพี่น้อง
ใส่กะเพราเลยจ้ะ โอ้ย น้ำตาล <laughs> เข้าไปใกล้ๆ กันตัวเครื่องปรุงแม่กันเนาะ ใส่น้ำตาลเรียบร้อยจ้า มานี่ ใส่เครื่องปรุงครบแล้วเนาะจ้ะ เฮาก็สิ
นี่เข้ากล้องซื่อ
ใส่เครื่องปรุงครบแล้ว เฮาก็คนเลยจ้า บัดนี้
เรียบร้อยจ้า
เมนูวันนี้ผัดกะเพราปลาบึก นี่จ้ะ จะแซ่บบ่
เรียบร้อยจ้า จ้า
เอาบ่ตอมดีๆ เสร็จเรียบร้อยจ้า เบิ่งแหน่จ้ะ เออ คนแบบ
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
แซ่บๆ จ้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า เอาแม่ยกคลิป
โอ้ย ยกเองก็ได้ดอก
บ่
เออ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย ยายฮ้อนหลายพี่น้อง อยู่ไฟไว้เพิ่นเผาค่ะ